สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเรามาดูหมวกโคตรขายดีนะฮะบน eBay โคตรความต้องการโคตรที่คนเข้ามา search นะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ oatonline.com นะครับเว็บไซต์ขายของ eBay นะครับช่วงนี้นะฮะเรามีโปรโมชั่นนะครับหน้าเว็บไซต์มาดูได้นะครับ มาเรียนหนึ่งท่านพาเพื่อนมาเรียนได้อีกหนึ่งท่านนะฮะเหมือนลดครึ่งหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆไปดูได้เลยที่หน้าเว็บนะครับที่นี่หลักสูตรเราจะเน้นนะฮะมีเครื่องมือช่วยหาสินค้าขายดีนะครับ บวกกับเทคนิคเราคุณจะเจอแต่สินค้าโคตรน่าทำเลยครับอ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ หมวกครับ หมวกธรรมดานี่แหละครับ โคตรธรรมดาเลยครับแต่คุณดูครับ หนึ่งนะวันหนึ่งมีคนเข้ามาดู375วิวโอ้โหเขาใช้ keyword อะไรขายไปแล้วกว่า 1,700 ชิ้น ในราคา600คือหมวกธรรมดาใน600นี่โคตร บอกเลยว่าโคตรกำไรเลยครับ นะจริงๆนะครับโคตรกำไรเลยแพ็คให้มันดีๆหน่อยนะครับแค่นั้นเอง ถึงแม้ช่วงนี้ค่าส่งแบบนี้อาจจะเพิ่มอีกนิดนึงแต่บอกเลยว่าโคตรกำไรเลยแล้วคุณดูขายดีแค่ไหนครับ October วันที่7ออกไป5ใบแต่ว่านี่ครับคนนี้ซื้อไป3แปลว่าออกไป7โอ้โหสัตว์จัด3วันที่6 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ใบ ฮะ มันหมวกอะไรเนี่ยเพื่อนๆโอ้โหบอกเลยฮะเทคนิคจริงๆอยู่ที่ keyword ผมบอกย้ำเสมอนะครับว่า หาสินค้าขายดี วิเคราะห์ keyword ให้แตกแม้จะหมวกธรรมดาแต่ถ้าเราทำ keyword ดีมันจะทำให้วันหนึ่งคนเข้ามาเยอะมาก แล้วคนเขาต้องการ การทำ keyword ดีคือเหมือนเราได้ทำเลดีวันๆมีคนผ่านร้านเราเยอะมาก แล้วเกิดอะไรขึ้น มันเพิ่มโอกาสในการขายครับใบนี้จริงๆก็ไม่ได้ขายถูกเลยนะครับและนี่วิธีเช็ค keyword เพื่อนๆสามารถไปเช็ค keyword ได้ที่หน้าเว็บ eBay มันจะขึ้นเป็น eBay Suggest นะครับนี่คือ eBay Suggest แล้วคำนี้มันขึ้น แปลว่าอะไรแปลว่าลูกค้าเขามาค้นหานี่คือสิ่งที่ผมพูดอยู่ทุกคลิปเลยว่าหาสินค้าขายดีให้เจอ หา keyword ให้เจอ keyword ที่คนต้องการ สุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้น โอ้ถ้าขายดีขนาดนี้นะฮะบอกเลยว่าตัวเดียวเนี่ยเดือนเดือนทำเงินให้คุณเป็นหมื่น กำไรเป็นหมื่น ทุกคนทำได้เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นแบบในนี้เป็นสินค้าทองคำเลยเป็น gold product เลยแบบโอ้โหแบบ แล้วผมไปเช็คนะ เจ้าอื่นก็ไม่ใช่ว่าขายไม่ดีนะ ขายดีหลายๆเจ้าเลย เห็นไหม ผมถึงพูดเสมอว่าอย่างพี่สอนเนี่ยเห็นไหมฮะ พี่สอนนี่แกขยันหาของขยันวิเคราะห์ keyword สินค้าแบบเป็นศูนย์นะ2 เดือนแกลงของวันละ3 ชิ้นแกได้ยอดขายเดือนละแสน ไม่ใช่เรื่องยาก แกอยู่ภูเก็ตด้วยนะ ไม่ใช่เรื่องยากครับเพื่อนๆทุกคนทำได้ถ้าคุณ ไปในทางที่ถูกต้องและตั้งใจหาของไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าทุกคนทำได้ อะ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ขอเฉลยนี่แหม่กำลังไลฟ์อยู่มาขอเฉลยนะฮะใจเย็นใจเย็นใจเย็น นะเดี๋ยวตอบ อ่ะ ลิงก์นี้จัดให้นะครับ เป็นลิงก์แล้วก็ให้ keyword ด้วย เพราะ keyword สำคัญคุณจะได้ไปต่อยอดได้ แล้วบอกเลยว่าหลายๆคนขายเพื่อนๆผม ได้ตัวนี้ไปนะออกวันละชิ้นนะสำหรับตัวนี้ก็ happy แล้วครับ น่าทำมาก จัดเลย จริงหาไม่ยากด้วย และบอกตรงนะ ถ้าประตูน้ำขายประตูน้ำคนขายไม่ค่อยดีนะเขาอาจจะอยากปิดร้านโละร้านโอ้โหคุณไปเหมามาได้เลยจะเจอเอาหมวกลักษณะนี้นะ แต่นั่นแหละ keyword อะไรที่ทำให้ขายดี มันอยู่ตรงนี้ คุณขอนะชิ้นนี้แม่งโคตรขายระเบิดระเบ้อเลย แล้วเดี๋ยวกะว่าจะเรียงขั้นตอนการที่ผมหามาเจอ เพื่อนๆจะได้มีไอเดียด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มด้วยนะครับเป็นคลิปชั้น 2 อีกให้กับเพื่อนๆสมาชิก นะครับ eBay ว่าผมเจอได้ยังไง เพื่อนๆจะได้เอาเทคนิคนี้ไปลองทำตาม และหาสินค้าเจอ ของตัวเองนะครับ แต่อย่าลืมนะขอเฉลยได้ที่โค้ด Y08102020T1 นะครับ oatonline.com เว็บไซต์ที่ไม่ทิ้งกัน ลงเรียนครั้งเดียว จับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอด หากสนใจเรียนกับเรา นะครับ ไปดูโปรโมชั่นได้เลยที่หน้าเว็บไม่เรียนก็ได้ เอาเครื่องมืออย่างเดียวก็ได้ ใครบอกฉันเก่งแล้ว ฉันอยากได้เครื่องมือพอ ก็ได้ นะฮะ ติดต่อโอ๊ตออนไลน์ได้ที่ไหน คลิกที่เพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้ทันทีเลยนะครับ พิมพ์เองก็ได้นะครับ Line @oatonline เบอร์โทร 0815511616 แต่วันนี้ Line แอดโทรได้แล้ว คุณ add ไลน์มาแล้วคุณ request ว่าขอคุยด้วย ผมสามารถติดต่อคุณผ่านทาง Line แอดได้แล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับ Subscribe ช่อง YouTube และกดกระดิ่งไว้นะฮะ เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้ โอ้ชิ้นนี้แจกเต็มๆเลย เห็นสินค้าเต็มๆนะครับ นะแบบ uncensor ให้สมาชิกบ้างก็มีบ้างนะครับ แล้วก็ข้อมูลวิเคราะห์ หลังบ้านแล้วครับสตูดิโอ YouTube วันนี้ มีเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับเรา 14,430ผมเมื่อวาน 14,434 ท่าน นะครับ เพิ่มขึ้นมา 2 ท่านก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามโอ๊ตออนไลน์นะครับ ทั้งคนใหม่และคนเก่าด้วยนะครับ ไปแล้วครับ จบคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ